มีเสียงเต้นอยู่ว่ามันคืออยู่บ่ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่น่ะมีอยู่มีอยู่เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้มึงครับนี่ มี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 กี่ตัวเนาะเนี่ยเนาะ เอา มีครับมีนี่ โอ้มีตัวงามอยู่ครับนี่ตัวงามอยู่ นี่โอ้ยมาเมืองหลังนี่ครับ ง่าปินออกมาเลย โอ้ มึงเนี่ยครับ อารุ่นครับ โอ้ นี่เด็กครับนี่เด้โอ้ ว่ามันสิบ่มีนั่นครับนั่นเห็นบ่ครับหลังนี้ครับคือเห็นห้อยมาเล่นอยู่นอนเนี่ยเนาะ นี่ครับมีห้อยตีนห้อยหยังอยู่ในนี้นี่ ห้อยตีนกบ <laughs> โอ้มันสิมีโตอยู่ติเอามาลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้นนับกัน เออ นานว่าตัวนาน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  มีห้อยปานนี้ต้องถือไม่สองโตเลยครับสองโตเลยสองโตเลย เนี่ยเนี่ยโอ้ คือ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 โอ้ มิดจังได้มีอยู่ครับนี่ มีอยู่หนึ่งตัวครับนี่หนึ่งตัวโอ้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 อย่าดิ้นเนี่ยอย่าดิ้นเนี่ยโอ้ตัวงามสมตัวนี่ไหม โอ้ มามาลุ้นครับมาลุ้น โอ้มีตัวครับนี่ไหม อุ้ยสองตัวสองตัว โอ้อยู่นิ่งๆว่ามันบ่มีครับ มีสองตัวเลยโอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินถิ่นวาปีครับ อ่ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่แงบครับ อ่าแงบดักกบนี่แหละครับนี่ แงบหมูเก่านั่นล่ะสิบห้าหลังมื้อนี้ อ่าเงียที่ใดก็ใส่เงียปลาเข็งครับ กับเอาปลาเน่าปลาตายมานำเพื่อเสียมาบีบให้มันมีกินครับ เอา ก่อนสิรับชมอย่าลืมนะครับเด้อ อ่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้น้ำครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ เอาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ที่เขามาติดตามรับชมทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกผู้ทุกคนครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งในประเทศต่างประเทศครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจกัน ขอบคุณจากใจของนั่นน้องให้ครับขอบคุณครับขอบคุณที่สุดเลยครับ เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้สิอาสิใส่เงียปลาเข็งซะกันครับเนี่ย ใส่เงียปลาเข็งลง แต่ละอันสี่ห้าโต หกโต โดยประมาณเนาะครับ มีพนักงานมาซอยครับมื้อนี้ <laughs> หัวหน้าเพิ่นมาซอยครับ หมานอยู่ตี้มื้อนี้ <laughs> อ่า มื้อนี้สิสิหมานเป็นพิเศษอยู่เพราะว่า หัวหน้าเพิ่นมา อ่าซอยใส่เงียครับมาซอยถือแงบให้ เฮามีหน้าที่ใส่ บาดนี้ก็สิไปใส่ตัวครับบัดนี้นะ ลุยบัดนี้ <laughs> ครับหลังแรกแหกหมานสิใส่นี่แหละครับนี่ เนี่ยมองท่อนี่แหละ เนี่ย ใส่รอนอยู่เลยครับ โอ้ เออ เสียบไว้จังหน่อยกัน เนี่ย แค่นี้เรียบร้อยครับหลังที่หนึ่ง ครับหลังที่สองครับ หลังที่สองอยู่ไส้นี่แล้วนี่ โอ้เนี่ย ทุกปีกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่หน้ารอนนี่ไหม <laughs> ปีกไก่กับไส้อยู่นี่ หมดปีหมดสัตว์ พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ เนาะ บ่ปลูกยังหลายหรอกครับนิดๆน้อยๆปลูกไว้ เนาะ เอานี่ ใส่กันครับบัด ปลาเน่าครับปลาหมัก ใส่ไว้เพราะมันมีกิน <coughs> จะเฮาทนกินมันเลย อยู่ไทยอยู่ เนาะ เรียบร้อยครับ เอาบัดนี้ก็สิใส่ไปพี่ละครับเนี่ย ได้ขึ้นไปโน่นพุ่นแล้วก็โค้งลงมาพุ่นครับ โค้งไปพุ่นโค้งไปพุ่นโค้งไปพุ่นกลับคืนมาทางเก่าพี่ละ ไปหาเถียงหน้าคือเก่าครับ เอา ใส่เบิ้งสองหลังแค่นี้แหละครับ ต่อไปก็ดีใส่ไปเรื่อยๆเอา เอา ใส่เรียบร้อยเกินมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิหมานหรือว่าหมานมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ทงไห้ทงหน้ายามมื้อเช้า อ่า พาพี่พาน้องมายามแงบดักกบครับมื้อนี้ ดักไว้หลายหลังอยู่ครับ อ่า สิมีแต้มมีโตบ่ มาลุ้นน้ำกันนะครับเด้อ สิหมานบ่มื้อนี้ อ่า มาหม่องไม้เด้อครับมื้อนี้มาหมายไหม เอา มาลุ้นน้ำกันครับ โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตะเวนกำลังสิขึ้นครับ เวลาเดี๋ยวนี้ก็หกโมง เอ่อ หกโมงเป็นเดือนเดือนมันยังเหลืออยู่เลยครับ <laughs> ดวงจันทร์ <laughs> ดวงเดือนยังว่าท่านตกอยู่ เอา มาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกัน มาเบื้องหลังนี่ครับ ใส่ไว้เลาะ มองเพิ่นเป่งน้ำครับ น้ำไหลออกมานี่อยู่นี่ เป่งน้ำออกมานี่ เอาลุ้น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  โอ้ บ่มีครับ โอ้มีอยู่มีอยู่ มีกบหน่อยอยู่เด้อ โอ้ย กบหน่อยซ้ำกันกับเขียดโม่เนี่ยแหละครับเนี่ยนั่น เออคือมันเขียดโม่ซ้ำล่ะ โอ้เขียดโม่ซ้ำตีนั่นน่ะ เอาเอา เอา อ่ะ เต้นดงแดงดงแดงอยู่นี่แหละครับโอ้ดักกบได้เขียดโม่เอาอึดปะนั่นบ่กบไหม เอามาลุ้นหลังต่อไปครับครับหลังต่อมาครับ เป็นจังได ใส่ไว้รอนี่ <laughs> นี่ครับเนี่ย โอ้ บ่มีเต็นบ่มีหยังสิบ่มีตีนี่ เออโอ้มีกบตัวหนึ่งครับ <laughs> นี่เด้นี่เด้ ได้แล้วหนึ่งตัวครับนี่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 เนี่ย โอ้มีตัวหนึ่งอยู่นี่ อ๋อ ได้แล้วเอาอย่าเต้นหลายอย่าเต้นหลายโอ้ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับนี่ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มมาแล้ว มาแล้วครับมาอีกแล้วอ๋อ อ่านี่ครับเต้นน้องน้อยน้องแดงอยู่นี่แหละเอา เอา เก็บครับเก็บ มาเบื้องหลังนี่กันนะครับ ใส่ไว้หมองท่อน้ำ หมองผลเปียงน้ำต้น อ่ะ มึงกันนะ เฮ้ย มีเสียงเต้นอยู่ว่ามันคืออยู่บ่ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่น่ะมีอยู่มีอยู่เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้มึงครับนี่ มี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 กี่ตัวเนาะเนี่ยเนาะ เอา มีครับมีนี่ โอ้มีตัวงามอยู่ครับนี่ตัวงามอยู่ นี่ เนี่ย ครับโอ้ ตัวไข่ตัวไข่เอา มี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 โอ้ หมองเคยมีกบกับมีกบคือเก่าตัวนี้ไหมเอา โอ้คือเหรอคือเหรอ คือเหรอครับเนี่ย อ่า นี่แหละเอาเก็บครับเก็บหนึ่งตัวครับโอ้ยเมืองหลังนี่ครับ ง่าปิ่นออกมาเลย โอ้ มึงเนี่ยครับ โอ้แสดงว่าตัวใหญ่แท้ ถึงกับง่าปิ่น โอ้ เสียดายแต่ว่า ป้าโทนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าโท ตัวใหญ่เลยครับ คือ แต่ว่าง่าเนี่ย เมืองลักษณะง่าครับโอ้ย <laughs> ง่าปีนออกมาเลยครับเฮ้ย ป้าโท เอา จังครับแต่ว่า เอา ถึงกับง่าปีนออกมาเลยครับ โอ้เนี่ยเนี่ย โอ้ย โอ้ กับบ่เหลือแล้วนี่ปลาเข็งกับบ่มีจักตัวบ่เหลือจักตัว กินปลาเหมือนเรามันออกสำเนาะ ปลาโธ่ ถึงกับง่าปีนออกมาได้นี่บ่ธรรมดาหรอกครับนี่ ตัวใหญ่แท้ เอาโอ้เสียดายเด้อเนาะ เดี๋ยวจะไปสอบง่าใหม่อยู่ครับเนี่ยโอ้ย เอามาเมืองหลังนี่ครับ เป็นใจหลังนี่ โอ้ มีห้อยเป็นเปียกๆอยู่ด้วยครับนี่เนี่ย เนี่ยห้อยเป็นเปียกๆอยู่เหรอ มันเป็นสีมีโตอยู่ติมาเมืองกันนะ เอารุ่นครับ โอ้ นี่เด็กครับนี่เด้โอ้ ว่ามันสิบ่มีนั่นครับนั่นเห็นบ่ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้โอ้ตัวใหญ่สำตัวนี้ไหม ตัวใหญ่ตัวงามครับนี่นี่โอ้เนี่ย อ้าวโอ้ ไม่ใช่ธรรมดาตัวเนี้ยอ๋อโอ้คือแล้วครับคือแล้วคือแล้วคือแล้ว เอาหมานครับหมาน หลังนี้ครับคือเห็นห้อยมาเล่นอยู่นอนเนี่ยเนาะ นี่ครับมีห้อยตีนห้อยอย่างอยู่ในนี่นี่ ห้อยตีนกบ <laughs> โอ้มันสิมีโตอยู่ติเอามาลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้นนับกัน ฮะ น่านว่าตัวนาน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  มีห้อยปานนี้ต้องถือไม่สองโตเลยครับสองโตเลยสองโตเลย เนี่ยเนี่ยโอ้ คือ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  ฮะ เนี่ย มีห้อยอยู่ปานนี้ต้องถือแม่ เนี่ย โอ้ เอาครับ มึง เนี่ยสองตัวเลยครับสองตัวเลย โอ้ เนี่ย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  สองตัวครับสองตัวอ่า อ่า มันหมานเลยครับนี่ สองตัวโอ้ คือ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  เนี่ย มีห้อยมีห้อยเพิ่นมา อ่า อยู่อยู่หม่องง่าหม่องตองเขาเนี่ย ต้องมีโตแม่สนุก <laughs> มีอีหลีครับนี่ สองตัวเลยอ่ะ เอา สองตัวเลยครับนี่เอามัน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 เอาเก็บครับเก็บ มาเบื้องหลังนี่ครับนี่ นี่เป็นยังไง โอ้ โอ้มีครับมีมีมีนี่ครับนี่ตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่ง มีอีกบ่ โอ้มีหนึ่งตัวครับนี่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  เนี่ย ฮะ มีอยู่มีอยู่ มีหนึ่งตัวครับนี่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 เนี่ย อ๋อเต้นคงยงคงยงอยู่นี่ละอ๋อ เนี่ย อืม มีหนึ่งตัวครับหนึ่งตัว เอาตกไข่อยู่ครับตกไข่อยู่ โอ้พอได้ออมอยู่หรอกเอา เก็บครับเก็บหลังนี้ครับคือเห็นห้อยมาเล่นอยู่นอนเนี่ยเนาะ นี่ครับมีห้อยตีนห้อยอย่างอยู่ในนี่นี่ ห้อยตีนกบ <laughs> โอ้มันสิมีโตอยู่ติเอามาลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้นนับกัน ฮะ น่านว่าตัวนาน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 มีห้อยปานนี้ต้องถือไม่สองโตเลยครับสองโตเลยสองโตเลย เนี่ยเนี่ยโอ้ คือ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  ฮะ เนี่ย มีห้อยอยู่ปานนี้ต้องถือแม่ เนี่ย โอ้ เอาครับ มึง เนี่ยสองตัวเลยครับสองตัวเลย โอ้ เนี่ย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  สองตัวครับสองตัวอ่า อ่า มันหมานเลยครับเนี่ย สองตัวโอ้ คือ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  เนี่ย มีห้อยมีห้อยเพิ่นมา อ่า อยู่อยู่หม่องง่าหม่องตองเขาเนี่ย ต้องมีโตแม่สนุก <laughs> มีอีหลีครับเนี่ย สองตัวเลยอ่ะ เอา สองตัวเลยครับเนี่ยเอามัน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 เอาเก็บครับเก็บ หลังนี้เป็นเจ้าไหนนอนเนาะ คือมีซีรีส์ มามาลุ้นครับมาลุ้น โอ้โหมิดจังได้มีอยู่ครับเนี่ย มีอยู่หนึ่งตัวครับนี่หนึ่งตัวโอ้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 อย่าดิ้นเนี่ยอย่าดิ้นเนี่ยโอ้ตัวงามสมตัวนี้ไหม โอ้ ตัวงามตัวงามครับตัวนี้ โอ้ โอ้คุณครับ <laughs> โอ้ คุณเนี่ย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  โอ้ โอ้โหโห เต้นแห้งเต้นแห้งอ้าวนี่นี่นี่โอ้ว่ามันสิบ่มีแต่มีโตมีอยู่เว้ย อ่าโอ้ อ่าเปีย โอ้ เอา โอ้หมาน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 เก็บครับเก็บโอ้ ครับพี่น้องครับ มาเมืองหลังนี้ครับเนี่ย มีซีรีอยู่ <coughs> คือบ่ล่ะ หมอมารุ่นครับมารุ่น โอ้ยมีตัวครับนี่ไหม อุ้ยสองตัวสองตัว โอ้อยู่นิ่งๆว่ามันบ่มีครับ มีสองตัวเลยโอ้โห โอ้นี่ครับนี่ โอ้โหนี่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  สองตัวเลยครับ เนี่ย โอ้ ฟองงามเนี่ยครับ เอาเอาเอาสองตัวมันมันครับมันมันเนี่ยโอ้ พ่อได้รุ่นพ่อได้รุ่นเนี่ย โอ้เอา เอา โอ้ ว่ามันสิบ่มีเอาหมานหมานครับโอ้เก็บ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 
ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ